เป็นไงบ้างคะบรรยากาศเห็นเรามีไปนั่งรถ
ครับผมก็เป็น
สนุกมากเลยครับผมวันนี้ก็อยู่กับ King Power นะครับผมในงานอภิมหาสงกรานต์รางน้ำนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผมงานจัดพรุ่งนี้นะผมก็เมื่อกี้พอได้ขึ้นไปบนรถแห่แล้วก็เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ดีเพราะว่าเราสองคนก็คือเป็นครั้งแรกเลย
ใช่ชีวิตนี้ไม่เคยขึ้นรถแห่มาก่อน
ไม่เคยขึ้นมีแต่เห็นแบบว่าตามแบบในทีวีอะไรเงี้ย
คืออย่างมากเดี๋ยวผมจะมีประสบการณ์ตอนเด็กก็คือขึ้นรถกระบะ
ครับ
ขึ้นหลังรถกระบะเอาน้ำไปถังหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เล่น
ได้กับคน
เล่นแถว ชุมชนแถวบ้าน
ครับผม
ที่เราอยู่กัน
แต่ว่าวันนี้นี่คือ โยกย้ายของสะโพกกันแบบเต็มมากเลยนะ
โอ้
ยังไม่เต็มครับผมพอดีพื้นที่มันน้อยไปหน่อย
น้อยหน่อย
มีเยอะกว่านั้นอีกเหรอ
เมื่อกี้นี้ภูวินบอกผมว่าเนี่ยถ้าเกิดพื้นที่มีเยอะหน่อยนะจะลงไปแบบ floor work เลยเมื่อกี้ เออเดี๋ยวรอดู
รอบหน้าเดี๋ยวเขาเตรียมรถ10 ล้อให้เลยนะเธอ
<laughs>
เตรียมโยกกันเลยเปลี่ยนบรรยากาศไหมเป็นอีกหนึ่งปีที่เปลี่ยนบรรยากาศนะ
ครับผม โอ้เปลี่ยนบรรยากาศมากเลยครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้ถึงเราจะไปงานสงกรานต์กันมันก็จะไม่ใช่เป็นแบบ
ใช่ครับ
ไม่ได้มีรถแห่
รถแห่เหมือนใช่ครับใช่
ไม่ได้มีแบบนี้ก็อาจจะมีแบบมี stage แล้วก็มีการแบบการร้องเพลงโชว์นิดๆหน่อยๆ
ครับผม เอาจริงๆถ้าพูดถึงงานสงกรานต์เนี่ยนี่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นปีแรกของเราสองคนเลยมั้งครับที่แบบได้ทำงานสงกรานต์จริงๆกันใช่ครับ
อ่า
ก็ถึงก็ดีนะผมก็เป็นบรรยากาศที่แบบว่า เป็นอีกแบบหนึงดีผมว่ามันมีความแบบมันมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
จอย
จอยใช่ยิ่งตอนรถแห่แล้วผมเห็นคนแบบว่าเดินตามวิ่งตามรู้สึกแบบ
มันสนุกดีครับ
สนุกดีครับ
มันสั้นไปเนาะระยะทางจริงๆสามารถไปได้ไกลกว่านี้อีกใช่ไหม
เออ เดี๋ยวบอกสั้นไปไหมก็สั้นไปแต่ว่าถามว่าร้อนไหมก็ร้อนครับ
แต่ก็สนุกเนาะสนุก
สนุกมากเลยครับ
เดี๋ยววันนี้มีกิจกรรมด้วยใช่ไหมกับแฟนๆทำอะไรยังไงกันบ้าง
ครับผมก็วันนี้ก็มีการขึ้นเวทีเนาะมีการเล่นเกมกับแฟนคลับ
ใช่ขึ้นเวทีมีเล่นเกมครับผมใช่
แล้วก็มีการแจกน้ำแจกลูกโพลารอยด์ครับผม
เมนูน้ำนี่แบบยังไงคะรังสรรค์ อาริจิกดาเนาะ
ครับผมใช่ครับเป็นลิ้นจี่โซดาก็เป็นเขาเรียกว่า
ที่โซดาครับ ใช่
เป็นน้ำสดชื่นให้กับเวลาร้อนๆแบบนี้แล้วก็เวลาสนุกๆแบบนี้ด้วยยิ่ง
ร้อนๆแบบนี้ ใช่ใช่
ทาง King Power เขาเนี่ยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ไทยเองซึ่งลิ้นจี่ก็มาจากภาคกลางเองด้วย
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในงานที่มาออกบูธหรือเป็นร้านค้าต่างๆก็เป็นของไทยเองแล้วก็ เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นอาหารไทยเป็นอะไรที่เป็นวัฒนธรรมไทยหมดเลย
ใช่ใช่
ปีหน้ามาอีกไหม
อะไรนะครับ
ปีหน้ามาจอยอีกไหม
ผมถ้าเขาเรียกมาเรามาแน่นอนครับผม
ปีหน้ามาจอยอีกไหมครับ มาแน่นอนครับอยู่ที่ King Power แล้วแหละ
คือจริงๆผมรู้สึกผม joy กับรถแห่มากสุดแล้วตอนนี้คือผมอย่างที่บอกไปว่าแบบมันเป็นที่แปลกใหม่แล้วผมเป็นคนที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันสนุกดีได้เต้นด้วย
นอกจากเต้นเราเนาะวันนี้โชว์วันนี้เราร้องเพลงครั้งแรกด้วย
เป็นครั้งแรก
เออ
ครับ
ครับผมก็เป็นครั้งแรกที่ร้องเพลงประกอบซีรีส์2เพลงจากซีรีส์ VR คือเรารักกัน
เพลงใช่ ตื่นเต้นมากเมื่อกี้ก็คุยอยู่เลยว่านี่เราร้องแบบให้แฟนๆฟังครั้งแรกก็ตื่นเต้น
ครับ
เป็นไงเป็นแฟนร้องตามเราไหมให้กำลังใจเรายังไงบ้าง
ก็ให้กำลังใจกันเยอะมากเลยครับผมก็
ใจเยอะครับผมจากที่เห็นคือร้องกันได้หลายคนเลยครับ
ครับผม
สนุกแต่มีคนพูดด้วยนะบนเวทีที่เห็นแวบๆเออ
อ๋อใช่ใช่
เป็นไงคะ
มีให้เป็นนิดๆหน่อย
ก็ เต้น joy ๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้ครับก็อย่างสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ทำงานเกือบทุกวันเนาะแล้ววันนี้เหมือนกับว่าพอได้มาทำงานแล้วเขาให้แบบให้
ไม่จอย
joy แล้วก็ joy สุดไปเลย ใช่
แล้วปล่อยมาจอยมันได้ใส่เอวกับเขาไหมคะพี่
นี่โหจะเหลืออะไรเมื่อกี้นี้ผมเห็นแบบ ลงไปกับพื้นเลย
ๆนิดๆหน่อยๆครับเบาๆหน่อย
เก็บไว้เนาะเผื่อไว้ไปดูบนโชว์คอนเสิร์ต
อ่าใช่ครับ
เก็บไว้ดีกว่า
พูดถึงเพลงบ้างอย่างเพลงรวมของซีรีส์เรื่องเราเป็นไงบ้างการทำงานกับเพื่อนเพื่อนอะไร
ครับ
ครับผม
จริงแล้วเพลงรวมของซีรีส์เราจริงผมรู้สึกว่าตอนที่เราถ่ายทำ MV เนี่ยมันค่อนข้างสนุกสนานเนาะเพราะด้วยความที่มีหลายคนด้วยแล้วก็เพลงมันมีความแบบ ของเพื่อนอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันให้ความแบบ อบอุ่น ใช่
สนุกไหมทำงานกับแต่ละคนดู
สนุกนะครับใช่อย่างซีรีส์
สนุกครับ
We Are คนละรักกันเนี่ยคือเวลาที่เราถ่ายทำกันที่แบบมีหลายๆคนรู้สึกว่ามันมีความแบบ มันทำให้เราคิดถึงสมัยเรียนที่แบบว่าเวลาเราเจอเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันก็ นึกถึงสมัยตอนที่เรายังอยู่มัธยมหรือมหาลัยที่แบบว่าได้เจอเพื่อนๆกินข้าวกับเพื่อน
ซีรีส์เรื่องนี้เป็นไงถ่ายทำไปถึงไหนแล้วเพราะ on air ด้วย
ใช่ครับ on air แล้วครับผมก็ ด้วย schedule การถ่าย
ใช่ครับ
ที่ไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้นก็ตอนนี้ก็มีการ on air ไปแล้วครับผมแต่ว่าถ่ายก็ใกล้เสร็จแล้วก็จริงๆแล้วเหลือ
ใกล้เสร็จแล้ว ประมาณ
ประมาณ7
7 คิวได้ 7 คิวได้
6 6 คิว7 คิวครับผมก็เหลือการถ่ายทำประมาณ1อาทิตย์เต็ม
ที่เต็มก็ครบแล้ว
ซึ่งก็น่าจะเคลียร์เสร็จภายในประมาณเดือนนี้เดือนหน้าครับผม
เดือนนี้เดือนหน้า
เป็นไงแบ่งเวลากันถูกไหมซีรีส์บางคนก็จัดเต็มกับทุกอาทิตย์
ใช่ครับจริงๆแล้วผมก็จะไม่หนักเท่าภูวินเพราะว่าตอนนี้ภูวินมีถ่ายเรื่อง
ครับ
Summer Night ด้วยครับผมก็นั่นแหละครับต้องถามเขาว่าเป็นไงครับ
ครับผมก็หนักหน่วงอยู่ครับผมออกกอง7วัน
เออ
ที่ผ่านมาก่อนปิดสงกรานต์ก็ออกกองไป ประมาณ7-8วันติด
ใช่ใช่
ครับผมก็สุดอยู่เหมือนกันครับผมแล้วก็ทำให้สุขภาพเราไม่ดีนิดนึงตอนนี้ก็ยังป่วยอยู่แต่ว่า
ใช่
สนุกเต็มที่ครับ
ต้องพักผ่อนเยอะๆนะครับ
เป็นไงกระแสตอบรับเห็นแฟนๆได้อ่านคอมเมนต์แฟนๆบ้างไหมคะ
จริงๆแล้วพอได้เห็นกระแสตอบรับของซีรีส์นี่แบบ
โอ้ โห
ดีใจกันมากเลยรู้สึกว่าแบบ
ใจฟูมากใช่
40กว่าคิวเกือบ50คิวที่ผ่านมาทำให้หายเหนื่อยเลย
ครับ ใช่ครับผมก็เทรนอันดับหนึ่งทั้งสองตอนเลยก็ขอบคุณแฟนทุกคนมากๆนะครับ
ครับผมก็ฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยนะครับผม
spoil ได้ไหมคะว่า EP ต่อไปมันจะ
ส่งน้องมันต้องรอแล้วพระเอกเราต้องมาแล้ว
มันจะยังไง
ผมรู้สึก
เอาแล้ว
EP ต่อไปเนี่ยมันมีความเข้มข้นมากขึ้นเข้มข้นในที่นี้คือหมายถึงเรื่องของตัวละครเราสองคนนี่แหละอย่างที่บอกว่าตอนนี้คือมันเริ่มจากการที่เราแบบว่าทะเลาะกันอยู่ แล้วต่อไปเรื่อยๆเนี่ยก็ต้องรอดูกันว่าเขาจะเล่ายังไงให้มันเป็นแบบจากที่ทะเลาะกันเนี่ยเป็นแบบเป็นดีกัน
แววตาเราเปลี่ยนด้วยนะ
อะไรนะ
แววตาเราเปลี่ยนไปแล้วด้วยนะ
อ๋อครับมันเป็น inner ครับผม ปกติ
เออเอาแล้วถ้าเกิดสมมติให้แบบยกให้คู่ในซีรีส์นี้แต่ละคนมีรสชาติยังไงบ้างแต่คู่เราเป็นรสชาติอะไรยังไงบ้าง
ผมว่าคู่เราครบรส
ครบรสใช่
เออ
ใช่เพราะคู่เรามันจะเป็นเหมือนอาหารไทยกลมกล่อมมีทั้งเปรี้ยวหวานเค็ม
อ่า
เออมา
เข้าบรรยากาศ
แล้วนี่บรรยากาศสุดๆมาอย่างคิวเต้ยก็จะค่อนข้างแบบออกแนวแบบมุ้งมิ้งกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ เออ
ของผมว่าคิวเต้มันจะมีแบบ มีความหวานมีความเค็มแล้วมีความอาจจะมีความขมนิดนึง
เรื่องอะไรอ่ะมีความหวานใช่ออกไปในทางหวาน นิดหนึ่งใช่ครับใช่ส่วน
ใช่
อ่า
แทนป้า
แทนฟ้านี่คือผมว่าหวานแทบ 100% ครับ
หวานเจี๊ยบเลยเหมือนกินขนมหวาน
เจี๊ยบเลยเออเบาหวานก็ได้เลย
ใช่ ใช่
ใช่แล้วก็ผมรู้สึกว่าเชนปันก็จะละมุนละมุน
อืม มี ละมุนละมุนมีความเค็มๆนิดนึง
เป็นแนว feel good
เป็นแนวละมุนละมุนหน่อยๆต้องรอติดตามนะครับ
เออรีวิวได้ไหมการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้มันวุ่นวายแค่ไหนว่าแน่นอนเด็กผู้ชายหลายคนกันเอาสักหนึ่งเรื่องได้ไหมวีรกรรม
12 คนอ่ะอยู่ในซีนเดียวอ่ะ
คน คือ
ถ่ายกันตายอ่ะ
ใช่เวลาถ่ายทำก็จะค่อนข้างนานในแต่ละซีนเพราะว่าด้วยความที่มันคนเยอะกล้องต้องรับหลายมุมครับผมแต่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ดีเลยคือมันไม่เหงาเวลาอยู่ในกองอย่างสมมติแบบบางทีนะเราอาจจะแยกกันเข้าเลยแต่ว่าก็ยังมีคนที่ยังอยู่เป็นเพื่อน
ครับผม
ระหว่างรอเข้าซีน
แล้วก็จริงๆแล้วเรื่องเล่ามีเยอะมากเลยซึ่งเล่าวันนี้ก็คงไม่จบหรอก
เยอะสุดๆไม่จบแน่นอนครับ40คิว
จริงมีการเดินเจอผีมีการเกือบตกเรือเรือเกือบคว่ำมีเจอทุกอย่างฮะ
มีตัวอย่าง
ปล่อยภาพเบื้องหลังไปในโซเชียลก็ได้
เพราะว่าเราปล่อยตลอด
ครับ
ไม่เป็นไรไม่ต้องปล่อยดูคือแบบเปล่า
เออนี่เหมือนกันนี่
เอออันนี้เดี๋ยวขอถามเรื่องเพลงอีกนิดนึงเมื่อกี้มีเพลงเดียวด้วย
ครับผม
ครับผม
เพลงเดียว
ครับผมก็เพลงเดี่ยวนะครับเพลงชื่อนานตลอดกาลนะครับผมก็เพลงประกอบซีรีส์เรื่อง VR เหมือนกันนะครับผมซึ่งก็เป็นเพลงเกี่ยวกับความรัก
ใช่
และก็ความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครในเรื่องต่างๆนะครับผมก็ฝากติดตามฟังกันด้วยนะครับทาง
ครับ
YouTube GMMTV Records ครับ
อย่างของกอนก็มีไปทำอาหารที่
ใช่
รายการเป็นยังไงบ้าง
ก็โอ้สนุกครับจริงๆแล้วก็เป็นการทำอาหารครั้งแรกด้วยแบบจริงจังตอนแรกก็กดดันค่อนข้างมากแต่ว่าพอได้ทำจริงๆแล้วผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างสนุกดีครับ เราจะมีความวุ่นวายนิดนึงตอนที่เราทำอาหารเพราะด้วยความที่มันเราต้องแข่งกับเวลาเนาะแต่สุดท้ายแล้วก็ราบรื่นครับผ่านไปได้ด้วยดีครับ
ลองชวนเขาไปมั่งไหมคะ
โอ้ทำอาหารเก่งอยู่แล้วไง
ได้ชิมหรือยังก่อนได้ชิมฝีมือการทอดไข่ของเราหรือยัง
ยังไง เออ
ยังไม่เคยครับผมยังไม่เคย
ไม่เคย ตอนนั้นกลับก่อนเนี่ยตอนอยู่ญี่ปุ่นกลับก่อนผมอยู่ต่อใช่
บอกว่าคงมีโอกาสเนาะได้แบบไป
โอ้โหต้องมีอยู่แล้วครับผมว่าต้องมีแน่นอน
เออโอเคนี่ถาม part คอนเสิร์ตบ้างเป็นไงบ้างคู่เราเตรียมถึงไหนแล้วฮะ
ครับผมก็จริงแล้วตอนนี้เป็นการ plan อยู่ครับผมก็กำลังคุยเรื่องโชว์คุยเรื่อง
ทำแผนครับผมใช่
plan แล้วการ ทำการเลือกเพลงกันอยู่
เลือกเพลงแล้ว
ว่าโชว์จะออกมาเป็นยังไงครับผมก็
ใช่ครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนปีที่แล้วเราม่วนจอยเนาะ
ว่าจอย
จอยปีนี้เรามายังไงก็รอติดตามนะครับ
ครับผม
แต่ว่าดีแน่นอน
หลายคนคาดหวังนะเพราะปีที่แล้วเราทำไว้ค่อนข้างว้าวเลย
ครับผม
ปีนี้มาลุ้นกันว่าจะออกมาเป็นยังไง
ปีนี้เราไม่อยากไป way เดิมไงเราต้องเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยนครับใช่แต่จะไม่บอกแล้วกันว่าไปเวไหนแต่ว่ารับรองว่าทุกคนน่าจะชอบ
แนวทางนะ ครับผม
ชวนแฟนๆขึ้น เรือของเราเนี่ยค่ะ
ครับผมขอชวนนะครับทุกคนนะครับเข้ามาดูLOL The Love Love Out Loud Fan Fest 2024 The Love Pirates นะครับผมแล้วก็มาขึ้นเรือปอนฮุยนะครับและอีก
ครับผม
15 ไม่ใช่อีก
อีก 8 เรือใช่ครับผม
8 เรือ ครับผมก็
นั่นแหละฮะ
ฝากกันด้วยนะครับ
ครับรับรองว่าทุกคนจะได้รับความสนุกสุดๆแน่นอนครับผม
ครับเจอที่ Impact Arena นะครับ
บัตรรอบสองก็ยังมีอยู่เนาะ
ครับผมบัตรรอบสองก็ยังมีอยู่ว่าฝากซื้อกันที่ไทยที่เมเจอร์ด้วยครับ
ฝากถึงงานพรุ่งนี้หน่อยพรุ่งนี้สุดท้ายแล้วลูกพรุ่งนี้มีกี่วัน
ครับผมก็ฝากงานรางน้ำสงกรานต์ Festival ที่มหาสงกรานต์นะครับผมพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วแล้วก็มีเพื่อนเราสองคนมาด้วยครับผมนั่นคือจุ่มกับดังนั่นเองนะครับผมเองก็ฝากด้วยนะครับผมรับรองว่าเพื่อนสองคน ฉ่ำแน่นอนเต้นกันสุดๆม่วนจอยแน่นอนครับผม
และมีการขึ้นรถแห่อย่างเช่นที่เราทำกันนะครับผมจะม่วนจะจอยจะสนุกจะมันแค่ไหนก็ฝากติดตามด้วยครับ
ครับผม ใช่
โอเคนะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อยากได้ภาษาอังกฤษเหรอ
ขอเชิญชวนแฟนต่างชาตินิดนึงได้ไหมคะสำหรับงานสงกรานต์ไทยเรา
For those of you who are in Thailand right now, for the 16th of April, we have โอ้อภิมหาสงกรานต์แปลงไงดี
มาค่ะ
รางน้ำ Songkran Festival here at King Power Rangnam. So for those of you who are available or those of you in the area, you can just check this out for tomorrow as the last day.
โอเคนะครับ
เออต่อไปด้วยค่ะ
อภิมหาสงกรานต์
มหาสงกรานต์รางน้ำ
แปลงไงดี
ไอ้นี่ไม่ย่อยก่อน อยากจะไปดูก่อน
ตรงกลางก็กลางเสื้อเหลืองเลยค่ะ